หอม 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 มันเป็นคำเรียกว่า พ้อง พ้องอะไรดี มันพ้องเสียง คือเสียงเดียวกันแหละ แต่ไม่ได้พ้องความหมาย มันมีหลายความหมาย หอมที่เป็นพืชหัวในดิน นี่ก็หอม หอม อย่างเนี้ยที่จริงเขาเรียกหอมแกง หอมแกง แต่แผลงเป็นหอมแดง หอม มันใช้สับสนกับคำว่ากระเทียมเหมือนกัน ถ้าเราพูดว่าหอมขาว ภาษาถิ่นอีสานเนี่ย ก็คือต้นกระเทียม เขาเรียกหอมขาวนะ หอมจันทร์ก็เป็นชื่อกล้วยพันธุ์หนึ่ง หอมเตียมก็เป็นต้นกระเทียม ก็คือเป็นภาษาถิ่นทางเหนือ ถ้าหอมแป้นก็คือต้นกุยช่ายทางเหนือ ภาษาถิ่นเหนือเขาเรียกว่าหอมแป้น โอ้ เยอะมากเลยหอม อันนี้จะพูดถึงเฉพาะหอมที่เป็นพืชผักนะ แต่หอมที่มันเป็นอะไร เป็นคำกริยาอย่างเช่น หอม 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 คือจูบ คือได้กลิ่นหอม หอมอย่างนี้ หอมหวน หอมหื่นนะ หอมก็คือใช้เป็นกริยา ใช้จมูก ใช้จมูกสูบ สูบเข้าไปได้กลิ่น โอ๊ย หอม ซึ่งตรงกันข้ามกับเหม็น แล้วหอมอย่างนี้ล่ะ เนี่ย มันก็หอมเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าหอมหัวใหญ่ หอมใหญ่ ที่จริงก็พอจะใช้แทนกันได้แหละ คือหอมแดงนี่ก็เอาไว้แกงใช่ไหม ไปทำแกงส้ม หอมใหญ่ ส่วนถ้าเอาไปทำยำ พวกยำต่างๆ ก็ใช้หอมใหญ่ หรือจะใช้หอมแดง หอมแกงก็ได้ คือมันพอที่จะแทนได้ แทนกันได้ แต่แปลกมาก หอมเนี่ยนะ ทำไมเวลาจะปอกหอม น้ำตามันจะต้องไหล เพราะว่ามันมีสารชนิดหนึ่งนี่ที่ไปเรียกน้ำตาจากคนปอกได้ คนปอกหอมเนี่ยน้ำตาจะไหล มันก็มีวิธีแก้ไม่ให้น้ำตาไหลได้นะ เวลาปอกหอม แล้วกระเทียม นี่กระเทียมก็ ก็ภาษาถิ่น ทางอีสานเขาก็เรียกว่าอะไร ก็เรียกว่าหอมขาวไง หอมขาว หอม ถ้าเป็นทางถิ่นเหนือ เรียกหอม หอมอะไรนะ หอมแป้นว่าต้นกุยช่ายด้วย